สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมา Food Court Centre Pointแอร์พอร์ตนะทุกคน ทาบุ๊ก Coffee Shop นะ อยู่ชั้น 5 เลยนะทุกคน คนมองเห็นข้างล่างไหม ใกล้กับสนามบินเลยนะทุกคน อยู่ชั้น 5 ป่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดู ฟู้ดคอร์ทบังกลาเทศเป็นยังไงบ้างปะเราไปกันเลย ไทยแลนด์มีสตาร์บัคนะ ที่นี่มีทาบัคนะทุกคน ฮัลโหล นี่ น่า อาหารน่ากินมากเลยทุกคนป่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไป ดู ฟู้ดคอร์ทนะ ที่นี่อยู่ชั้น 5 นะ ชั้น 5 Centre Pointแอร์พอร์ตนะทุกคน เพิ่งเปิดไม่นานนะที่นี่ ถามจาก พนักงานที่ขายของแล้วเพิ่งเปิดได้ไม่นาน เป็นฟู้ดคอร์ทใหม่นะทุกคน คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ คนยังน้อยอยู่ แต่ว่าอาหารอร่อย อาหาร อร่อย อร่อยมากก็ชิมแล้ว สะอาดมากทุกคน เนื้อที่ใหญ่มาก ร้านยังเปิดไม่หมดทุกร้านนะทุกคน เพราะว่าเป็นฟู้ดคอร์ทใหม่นะ จัดร้านได้สวยมากทุกคน พนักงานน่ารักด้วยนะ ฮัลโหล Thank you เดี๋ยวพาเดินไปอีก เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปอีกนะ เนื้อที่กว้างขวางสะอาดมากทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นไหม มาทานกันได้นะ Thank you. โอ้ห้องน้ำก็สะอาดนะทุกคน อ๋อไม่ใช่ห้องน้ำสิ พูดผิด ที่ล้างมือ ที่นี่จะมีที่ล้างมือทุกที่เลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่วัฒนธรรมจะทานด้วยมือนะทุกคน เดี๋ยววันหนึ่งจะลองทานด้วยมือสักครั้งหนึ่ง ฮัลโหล
This take your menu?
ยูทูบเบอร์
Sorry?
ยูทูบเบอร์ เดินอาจจะเร็วหน่อยนะทุกคน มีร้าน coffee มีหลายอย่างเลยนะ พนักงานที่นี่ คนที่นี่friendly นะทุกคน ฮัลโหล อาหารน่ากินมากทุกคน ตกแต่งได้สวยมากเลยนะ จะพาเดินไปทุกร้านเลยนะคะ ฮัลโหล อาหารน่ากินมาก ฮัลโหลเห็นไหมฮัลโหล นี่ค่ะ ฮัลโหล อาหารน่ากินมากทุกคน โหใหญ่มาก ตกแต่งได้สวยมากทุกคน คนยังไม่ค่อยเยอะนะทุกคน เพราะว่าเป็นร้านที่เพิ่งมาเปิดใหม่นะ ฮัลโหล ค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปอีก ฮัลโหล มีร้านไอศกรีมด้วย ไอศกรีมน่ากินมาก เดี๋ยวพาเดินไปดูอีก มีหลายร้านเลยนะทุกคน ฮัลโหล ค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปดูอีก มีไอศกรีมด้วยนะ ฮัลโหล ไป เดี๋ยวพาเดินไปอีก มีร้านกาแฟด้วย Coffee Shop ฮัลโหล มีตู้เกมด้วยเห็นไหมทุกคน ว้าว พาเดินให้ทั่วทุกร้านเลยนะ อาหารน่ากินทุกร้านเลยนะทุกคน ฮัลโหล อาหารน่ากินทุกร้านป่ะ เดี๋ยวพาเดิน โอเค นี่อีกร้านหนึ่งนะ โอเค ধন্যবাদ โอเค ฝากวิดีโอ Hello, can I take a video? Can I take a video? Okay, thank you. นี่อาหาร น่ากินมากทุกคน เดี๋ยวกันนะ อันนี้ร้านนี้เลยนะทุกคน
These are those tacos. These are Mexican brand. Mexican. These are Mexican, yeah.
Mexican อ๋อ Mexican food
Yeah, Mexican.
อันนี้คืออาหารเม็ก
This for Italian. These are Mexican.
อ๋อ อันนี้อิตาเลียน and
This for Mexican. This for Italian food.
อ๋อ Italian food
Burger, pizza.
โอเค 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 thank you ধন্যবাদ
You're a blogger?
Sorry.
YouTuber? You blogger?
Yeah.
Yeah.
Okay. Thank you so much.
ขอบคุณทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ Koch-Travel พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า
อาหารน่ากินมากเลยนะทุกคน
Thank you so much everyone. Please subscribe, like, share Koch-Travel. See you next video. Have a nice day. Take care. Bye bye.
Thank you so much.